สวัสดีครับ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 เพื่อนเพื่อนสวัสดีครับ เช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผม มารายงานตัวครับผมเข้าผัดเช้าแล้วครับ เข้าปฏิบัติงานผัดเช้านะครับผมเช้านี้ เพื่อนๆกลับบ้านไปแล้ว มาดูการจราจรระหว่าง เส้นทางบุรพาวิถีซึ่งมาลงด่านบางพลีน้อยนะครับ รถมาจากบางนาตราดหรือว่ามาจากกรุงเทพนะครับผม ก็ เช้านี้เคลียร์หมดเรียบร้อยแล้วครับเหลือเฉพาะทางลงครับเดี๋ยวให้ไปดูบรรยากาศนะครับทางลงระหว่างบางพลีน้อย ลงสู่ทางหลวงแผ่นดินและ ทางหลวงแผ่นดินกิโลเมตรสามสามมาจากบางนาตราดมากิโลเมตรสามสามบางพลีน้อยมุ่งสู่ชลบุรีนะครับผมเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ ผมการจราจรเช้านี้จาก บางพลีน้อยลงสู่ทางหลวงแผ่นดินเคลียร์รถเรียบร้อยแล้วครับ ผมถนนโล่งรถวิ่งได้คล่องตัวแล้วครับ มาดูการจราจรระหว่าง ทางหลวงแผ่นดินนะครับผม กิโลเมตรสามสาม บางพลีน้อย ซึ่งรถมาจากบางนาตราดหรือว่ามาจากกรุงเทพนะครับผมมาบางพลีน้อยกิโลเมตรสามสามมุ่งสู่ชลบุรี ทางเลนนอกเลนในก็ยังขยับตัวได้ทีละนิดทีละนิดนะครับผม พากันเดินทางปลอดภัยนะครับมีน้ำใจให้กันนะครับผมเดินทางที่ที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับ มาดูการจราจรฝั่งมาจากชลบุรีนะครับผมมากิโลเมตรสามสาม บางพลีน้อยเข้ากรุงเทพหรือว่าบางนาตราดเลนนอกเลนในวิ่งตัวได้คล่องครับผม ทั้งทางขึ้น ด่านบางพลีน้อยก็วิ่งได้คล่องตัวครับผม มองแง่รวมๆครับผม เส้นทางมาจากบางนาตราดหรือว่ามาจากกรุงเทพมาบางพลีน้อยกิโลเมตรสามสามเลนนอกเลนในวิ่งเข้าชลบุรี ก็ขยับตัวได้ทีละนิดครับผมฝั่งจากชลบุรีมาเข้ากรุงเทพหรือว่าบางนาตราด เลนนอกเลนในก็วิ่งวิ่งได้คล่องตัวครับผมเหตุการณ์โดยรวมก็ยังคงปกติอยู่นะครับผม ฝากกันเดินทางปลอดภัยครับ ครับผมสวัสดีครับ หลังจากรายงานเหตุการณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆ ที่มาให้กำลังใจ และกดไลค์กดแชร์นะครับ ดื่มกาแฟรับพลังงานบวกแห่งความสำเร็จไปด้วยกันนะครับผม เช้านี้ขอให้ปัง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 นะครับเพื่อนๆทุกท่านขอบคุณครับขอบคุณครับผม ที่มาให้กำลังใจกันนะครับ